เดตสต็อกรถยนต์ Mazda สอง ที่มีอยู่ในบริษัทเพชรยนต์นะพี่สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทค่ะคุณพี่มาจับมาจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะมีทั้งเป็นตัวซีดานและก็แฮชแบ็กปีใหม่เลยนะคะไมล์น้อยสุดไมล์ แปดพัน กิโลค่ะคุณพี่คะสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะคุณพี่ต้องดูคลิปนี้ให้จบเลยนะจ๊ะ ดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกังเต็นเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะกังเต็นมาอัปเดตค่ะคุณพี่คะรถ Mazda สอง ที่มีอยู่ในเพชรยนต์สวยๆทั้งนั้นมือเดียวนะคะ คุณพี่รถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์ด้วยค่ะคุณพี่คะมีทั้งปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์น้อยๆไมล์เริ่มต้นที่ แปดพัน กิโลโอ้โหน่าใช้เลยจริงๆนะคะคุณพี่มาเดี๋ยวกางเต็นท์จะไปเริ่มด้วยคันนี้เลยนะคะคุณพี่สีสวยๆสีเทาแลมโบคันนี้นะคะเป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส พี ตัวซีดานค่ะคุณพี่รถปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ไวไมล์วิ่งแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น ราคาดีๆเลย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตกผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน เอ้ยประมาณ แปดพัน ต้นๆนะคุณพี่ตกผ่อนเดือน แปดพัน ต้นๆแต่ออปชั่นแบบจัดเต็มเลยนะคุณพี่ไฟหน้านะคะตัวนี้ได้เป็นโปรเจคเตอร์เปิดปิดแบบออโต้แล้วก็ได้ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครแล้วเรียบร้อยนะคะตัวนี้สีหายากนะคะคุณพี่สีเทาแลมโบสวยๆเลยนะคะลงล้อแม็กสีลมดำค่ะคุณพี่ตัวยางเป็นดันลอปปีใหม่เลยนะคะรอยบุบลักยิ้มคันนี้ไม่มีเลยคิ้วกันศาสตร์มีมาให้แล้วทั้งสี่บานเลยนะคุณพี่ค่ะกุญแจรีโมทได้ถึงสองดอกนะคะและภายในออปชั่นเขาเต็มมากค่ะคุณพี่ได้เป็นเบาะหนังนะคะคุณพี่ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าเบาะปรับพับไฟฟ้าทางด้านคนขับมี Memory Seat นะเซตตำแหน่งเบาะได้ถึงสองจุดด้วยกันพวงมาลัยแบบ Full Multi Function เลยนะคุณพี่นะตัวนี้นะคะมีทั้ง Cruise Control Paddle Shift ที่พวงมาลัยควบคุมเครื่องเสียงได้อีกพร้อมหน้าจอทัชสกรีนนะคะคุณพี่คะ Air Auto มีมาให้ครบเลยนะคะตัวนี้เห็นไหมมีโหมดสปอร์ตนะช่วยในการเร่งแซงได้อีกนะตัวควบคุมเครื่องเสียงก็จะเหมือนแบบจอยเกมเลยนะคุณพี่นะภายในใหม่สะอาดสะอ้านมากเลยคอนโซลตรงกลางก็จะเป็นแบบหนังสีดำด้วยนะคุณพี่หลังคงหลังคารอยเจิมไม่มีค่ะคุณพี่นะน่าใช้มากเลยนะที่นั่งด้านหลังนี่ของเขาก็กว้างขวางมากนะคะคุณพี่ใช่ไหมคะนี่ เบาะตึงๆฟูๆเลยนะคะ รับประกันโครงสร้างเดิมทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะคุณพี่ขาเครื่องยนต์ Skyactiv ตัว G แบบนี้นะคะก็จะเป็นแบบระบบหัวฉีดประหยัดน้ำมันให้สุดๆเลยนะคะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้ถึงสี่จุดด้วยกันนะคะกล้องถอยหลังมีมาให้แล้วครบๆนะคะคุณพี่นะ อ่าไฟท้ายแบบ แอล อี ดี กรอบไฟไม่มีรอยแตกเลยนะคุณพี่คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าใช้นะโครงสร้างเดิมหมดนะคะเวลาเราสังเกตรถมือสองนะพี่สังเกตเลยกระจกมีการเปลี่ยนไหมพี่ดูเลยจะมีโลโก้ Mazda อยู่ข้างประตูตรงนี้ นะแทบทุกคันนะคะถ้าไม่มีโลโก้เนี่ยเขาก็จะเวลาเปลี่ยนจากศูนย์เขาจะเอาตัวเทียบมาให้นะคุณพี่นะ อ่ะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคมกริบชัดเจนค่ะคุณพี่ไม่มีรอยแกะไขรอยทำสีไม่มีสีเนี้ยถ้าไปทำสีมาทำยากนะ สีนี้ถ้าไปทำสีมาทำยากมากเลยนะคุณพี่นะ นี่ให้ดูฝั่งทางด้านคนขับนะ ตัวแอร์เนี่ยก็เป็นดีไซน์ของเขาอยู่แล้วนะเป็นกลมๆแบบหมุนได้รอบทิศทางเลยนะพี่ ใหม่กิฟเลยนะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ก็น่าสนใจเลยได้รายได้อยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น คุณพี่ก็จัดได้แล้วนะคะถ้าไม่สนใจสีเทาลัมโบเต็นท์มีตัวเลือกให้อีกหนึ่งคันนี่สีนี้ก็สีสวยนะคะคุณพี่คะเป็นสีเทาดำเมทัลลิกนะคุณพี่อันนี้ก็สวยรถ บี ยี่สิบสอง เหมือนกันนะคุณพี่ไฟหน้าตัวนี้โปรเจคเตอร์เปิดปิดแบบออโต้ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะเพราะว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่กระจังหน้าที่เป็นโครเมียมนะคะดีไซน์สวยแบบนี้เลย ไม่มีริ้วรอยเลยรอยบุบลักยิ้มคันนี้ไม่มีค่ะคุณพี่คันนี้ยังว่างอยู่นะที่มาจอดอยู่ทั้งสี่คันยังว่างอยู่ถ้าพี่เห็นคลิปนี้แล้วอยากได้ข้อมูล Mazda สอง พี่ต้องรีบทักเข้ามานะจ๊ะตัวนี้นะคะล้อแม็กสีรมดำเหมือนกัน Mazda ชอบเป็นดีไซน์สไตล์แม็กแบบนี้นะคันนี้เป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport เอส พี นะพี่นะปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์ เจ็ดหมื่นสี่พัน กิโลนะคะราคาคันนี้ตั้งขายที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะตกผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน นะตกผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน นั่นพี่นะสวยเลยนะคะหูกระจก Mazda เนี่ยผับพับไฟฟ้าแทบจะทุกรุ่นเลยนะตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคุณพี่นะและให้ดูค่ะคุณพี่นี่คอนโซลคอนโซลใดๆเอ่ยนะคะใหม่กิฟนะโครงสร้างเดิมตัวน็อตไม่มีรอยแกะไขตัวนี้ไม่ใช่มีรอยทำสีนะคุณพี่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนฝุ่นเฉยๆนะจ๊ะอ่ะภายในตัวนี้คุณพี่ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะสีดำสลับกับเบาะผ้าตรงกลางนะคะปรับพับไฟฟ้าทางด้านคนขับมี Memory Seat นะเซตตำแหน่งเบาะได้ถึงสองจุดพวงมาลัยแบบ multifunction เหมือนกันมี Cruise Control มี Paddle Shift ที่พวงมาลัยนะคะมีตรงนี้นะเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนรอบเครื่องได้เลยนะคะนี่นะคะคุณพี่ ไฟหน้าเปิดออโต้ที่ปัดน้ำฝนก็เป็นออโต้เหมือนกันนะระบบ Engine Push Start หน้าจอ touch screen มีมาให้ Air Auto มีมาให้ครบๆนะคะนี่เห็นไหมคะมีโหมดสปอร์ตให้เหมือนกันนะดูตัวเลขนะคะของตัวเครื่องเสียงนะมีเนให้ในตัวด้วยนะหุ่นเลิศๆค่ะคุณพี่ค่ะตัวนี้เรดาร์เนี่ย ด้านหน้าเนี่ยที่ปัดน้ำฝนตรงนี้ก็มีเหมือนกันภายในตัวรถใหม่สะอาดสะอ้านรอยเจิมไม่มีหลังคากิ๊บๆเลยค่ะคุณพี่รับประกันโครงสร้างทุกคันนะคันนี้ มี inspection นะคะมาตรวจสอบคุณภาพรถกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดแบบคุ้มๆเลยค่ะคุณพี่ค่ะสภาพรถแบบคัดเกรดเลยนะเบาะด้านในนะคะตึงๆฟูๆคุณพี่เห็นไหมสปาเบาะกันให้เรียบร้อยนะคะคุณพี่ค่ะ สวยน่าใช้มากนะคะผ่อน เจ็ดพัน เองนะคันนี้นะคะน่าสนใจเลยนะคุณพี่นะและเป็นสีเทาดำแบบ ประกายเมทัลลิกแบบสวยๆเห็นไหมคะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เซนเซอร์ถอยหลังสี่ตำแหน่งด้วยกันกล้องถอยหลังมีมาให้ครบนะเครื่องยนต์ Skyactiv เหมือนกันอัตราการกินน้ำมันสูงสุดได้ถึงยี่สิบกิโลลิตรได้เลยนะเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ เก้าสิบห้า ได้นะคะคุณพี่ได้เหมือนกันนะตัวนี้ สีตัวรถเนี่ยคล้ายๆกับล้อแม็กเลยนะคันนี้สีสวยจริงๆนะคุณพี่มีคันเดียวนะคะที่เป็นโทนสีนี้นะคะเอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะคะคุณพี่นะนี่ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม Sport เอส พี นะพี่นะเป็นตัวเลือกนะคะส่วนถ้าอยากได้สีแดงของ Mazda สีแดงก็สวยนะคะคุณพี่คะและคันนี้ก็น่าใช้มากเหมือนกันนะป้ายกรุงเทพมหานครนะคะ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Leather Sedan ได้เบาะหนัง Alcantara ด้วยหนังกับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทนะคะ สี่แสนเก้าพัน บาทตกผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทค่ะคุณพี่ เจ็ดพัน นิดๆเองนะคุณพี่ได้จับจองเจ้า Mazda สอง ดีไซน์สปอร์ตแบบนี้ไปเลยไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์นะคะคุณพี่กระจังด้านหน้าที่เป็นโครเมียมดีไซน์สวยนะคะรอยบุบลักยิ้มไม่มีกันชนนี่ไม่มีเพเยอออกนะคะคุณพี่ล้อแม็กเดิมแท้นะคะจากมาด้าเลยนะคะหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะคะเป็นแบบนี้นี่ ปึ๊บ นะ มี smart keyless ด้วยนะปลดล็อกล็อกรถจากการกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะคะให้ดูนะคะด้านในค่ะคุณพี่คะเจ้าตัว S Leather ที่หนูบอกว่าคุณพี่จะได้เป็นหนัง Alcantara นะคะจะเป็นหนังกลับแบบนี้ นี่สวยๆเลยหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้าโครงสร้างตัวรถสีไม่มีการทำมาค่ะไม่มีรอยพ่นทำสีนะของเดิมหมดเลย scuff plate ด้านข้างมีมาให้ตัวนี้เบาะได้เป็นปรับ manual นะคุณพี่นะตัว S Leather ตัวนี้แต่เบาะเขาสวยนะคะจะเป็นสีกรมนะพี่ตรงกลางที่บอกว่าเป็นหนัง Alcantara เหมือนหนังรถเอ่อเบาะหนังรถสปอร์ตซุปเปอร์คาร์อะไรประมาณนี้นะคะเหมือนใบบัวค่ะคุณพี่ถ้าน้ำหยดลงไปเราสามารถเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายด้วยพวงมาลัยหุ้มหนังแบบ full multifunction เลยมี cruise control มี paddle shift ให้แล้วนะคะคุณพี่ไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะหน้าจอ touch screen แอร์ auto นะคะโหมดสปอร์ตมีให้นะคะตัวนี้ควบคุมเครื่องเสียงมี navigator ในตัวนะหลังคารอยเจิมไม่มีค่ะคุณพี่สภาพรถสวยมากๆนะคะอัตราการกินน้ำมันเหมือนกันประมาณ ยี่สิบ กิโลลิตรนะคะถ้าขับในเมืองหรือต่างจังหวัดนะคะถ้าขับต่างจังหวัดคุณพี่ใช้ตัว cruise control นะ ที่ควบคุม การวิ่งนะการขับขี่นะพี่จะประหยัดน้ำมันแบบสุดๆเลยนะคะภายในตัวรถนะคะนี่เห็นไหมคะ เบาะสวยมากไม่มีช้ำเลยนะไม่เหมือนไม่เคยมีใครนั่งมาก่อนเลยนะคะตึงๆฟูๆเลยค่ะคุณพี่ ไฟท้ายตัวนี้ได้เป็นแบบ แอล อี ดี เซนเซอร์ถอยหลังมีให้สี่จุดกล้องถอยมีมาให้แล้วตัวนี้มีกล้องบันทึกหน้าหลังด้วยนะแต่ตัวกล้องเดี๋ยวติดให้ใหม่นะพี่นะอันนี้เหมือนจะหลุดละ นะที่เก็บสัมภาระด้านในนะคะเจ้าตัว Mazda สองนะเบาะเนี่ย ส่วนมากถ้าเป็นเก๋งสี่ประตูปรับพับได้ค่ะพี่ใส่ของอะไรได้เยอะแยะเลยนะคะน่าสนใจสุดๆนะคะถ้าอยากได้ตัวนี้เป็นตัวเลือกพี่ทักเข้ามาได้เลยส่วนคันนี้ไมล์น้อยๆนะคะปีใหม่ไมล์น้อยตัว rare item เลยต้องคันด้านหน้าของเต็นท์นะเดี๋ยวพาไปดูนะตัวนี้ได้เป็นแฮชแบ็กด้วยนะคะคุณพี่ค่ะ นี่เลยจ้ะพี่ คันนี้เป็น Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส พี ตัวรองท็อป Hatchback รถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์ แปดพัน กิโล เลขไมล์ แปดพัน กิโลนะเต้นเคยรีวิวแบบเดี่ยวๆไปแล้วนะ คันนี้ก็น่าสนใจสุดๆเลยค่ะคุณพี่ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตกผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน ปลายๆตกผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน ปลายๆนะคะ เป็นสีแบบสีเทาแบบสีเทาอ่อนนะคุณพี่ค่ะ สวยมากๆ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานคร ล้อแม็กสีรมดำเหมือนกันนะคะ นี่แม็กเป็นแบบนี้นะคะหูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะ มี blind spot ให้ด้วย นี่ด้านข้างกระจกนี่ตรงนี้ ตัวใหม่เลยนะคะ ที่นั่งด้านในคุณพี่จะได้เป็นเบาะหนังปรับพับไฟฟ้าทางด้านคนขับ มี Memory Seat เซ็ตตำแหน่งเบาะให้ด้วยนะคะ พวงมาลัยแบบ Full Multi Function เหมือนกัน มี Cruise Control มี Paddle Shift นะ พี่จ๋าไมล์แปดพัน เปิดรถเข้ามากลิ่นใหม่อยู่เลยนะคะ หน้าจอ touch screen เกียร์ออโต้ แอร์ออโต้ให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ สวยเลย กล้องเรดาร์มีนะคะตรวจจับเส้นเลนถนนตรวจจับรถคันข้างหน้า อ่านป้ายจราจรได้อีกเลิศไหมล่ะ ออปชั่นเต็มมากนะคะคุณพี่คะภายในที่นั่งด้านหลังก็กว้างขวางสะดวกสบายมากเลย นี่นะคะ ที่นั่งด้านหลัง ใหม่กริบเลยนะคะ สปาเบาะกันให้เรียบร้อยนะคะ ภายในหอมมากๆเนี่ยค่ะคุณพี่ ไฟท้าย แอล อี ดี เซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดกล้องถอยมีมาให้นะคะแฮชแบ็กเนี่ยเขาก็จะกว้างขวางในการที่พี่จะขนของใหญ่ ๆ อะไรก็คือ พาออกง่ายหมดนะคะ เบาะปรับพับลงไปได้นะพี่ หกสิบ สี่สิบ นะคะ โครงสร้างเดิมหมดเลย สีสม่ำเสมอเท่ากันดูจากหัวน็อตนะคะพี่นะ นี่สวยๆเลยนะพี่นะ มา คันนี้ก็ไว้เป็นตัวเลือกของพี่ๆที่ว่าถ้ามองหาป้ายแดงแต่อยากได้มือสองที่ราคาคุ้มๆนะคะ คุณพี่มาจัดได้เลยนะคะ คุณพี่ขาที่จอดอยู่เรียงรายแบบนี้ คือสต็อก Mazda สอง ที่มีอยู่ที่เพชรยนต์ตอนนี้เต็นท์มาอัปเดตให้ก่อนเมษายนนี้นะ ถ้าอยากได้รถสักคันขับกลับบ้านไปต่างจังหวัด อันนี้ก็เลิศค่ะคุณพี่คะสนใจอยากได้รายละเอียดรถเก๋งมาด้าสวยๆ เพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย ศูนย์ หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สี่ หก เก้า โทรก็ได้ แอดไลน์มาก็ได้นะคะ ตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะสำหรับวันนี้ค่ะคุณพี่อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ คลิปหน้ากางเต็นท์จะมาอัปเดตรถอะไรอีกนะคุณพี่รอชมได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย